มีใครเคยได้ยินเรื่องราวสุดหลอนของรถบัสเบอร์สามเจ็ดห้าของจีนไหม คำเตือนถ้าเกิดใครไม่ชอบฟังเรื่องน่ากลัวก็อย่าดูคลิปนี้นะ เรื่องนี้น่ากลัวมากจริงๆ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า รถบัสเบอร์สามเจ็ดห้า ก็ได้ออกจากสถานีต้นทาง ซึ่งตอนที่ออกรถนั้นก็มีผู้โดยสารเป็นชายหนุ่มหนึ่งคน หญิงชราหนึ่งคน และคู่รักหนึ่งคู่ และก็ได้มีคนขับรถบัสและพนักงานเก็บเงิน พอขับรถไปเรื่อยๆ คู่รักก็ได้ลงจากรถ หลังจากนั้นก็มีผู้ชายสามคนได้โผล่มาหน้ารถบัส ทำให้คนขับเกือบชนพวกเขา ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว และคนขับรถบัสก็ไม่อยากรับผู้โดยสารเพิ่ม แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าหนาวและสงสาร จึงอนุญาตให้สามคนนี้ขึ้นมาบนรถ พอสังเกตดีๆนั้นคนขับก็ได้เห็นว่าผู้ชายสองคนนั้นได้ใส่ชุดจากราชวงศ์ฉิง และได้แบกผู้ชายคนหนึ่งไว้ตรงกลางระหว่างพวกเขา และสามคนนี้ก็ได้เลือกนั่งแถวหลังสุดของรถบัส เดี๋ยวมาต่อ part สองนะ part สองเรื่องราวสุดสยองของรถบัสเบอร์สามเจ็ดห้า ถ้าเกิดใครไม่ชอบฟังเรื่องน่ากลัวก็อย่าดูคลิปนี้นะ รถบัสนี้ก็ได้ขับต่อไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ หญิงชราก็ได้หาว่าเด็กชายที่อยู่ในรถบัสนั้นได้ขโมยกระเป๋าตังค์ของเธอไป สองคนนี้ก็ทะเลาะกันอยู่ภายในรถ ซึ่งชายหนุ่มก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้ขโมยกระเป๋าของเธอไป คนขับรถได้รู้สึกรำคาญ และได้ขอให้ทั้งสองคนลงไปจากรถ พอลงจากรถนั้นชายหนุ่มก็ได้ถามหญิงชราว่าทำไมเธอถึงหาว่าเขาขโมยกระเป๋าตังค์ของเธอไป ซึ่งหญิงชราก็ได้ตอบว่าเธอไม่เห็นหรอ ผู้ชายสองคนที่ใส่ชุดราชวงศ์ฉิงนั้น เขาไม่มีเท้า และรถบัสเบอร์สามเจ็ดห้านี้ก็ไม่ได้ไปจอดที่สถานีปลายทางตามกำหนด ในวันรุ่งขึ้นก็ได้ออกข่าวว่ารถบัสคันนี้ได้หายไป สามวันผ่านไป รถบัสคันนี้ก็ได้ถูกพบในอ่างเก็บน้ำซึ่งห่างออกไป หนึ่งร้อย กิโลเมตร และทางเจ้าหน้าที่ก็ได้พบสามศพที่กำลังขึ้นอืด ผู้เสียชีวิตนั้นได้แก่ คนขับรถบัส พนักงานเก็บเงิน และชายปริศนาอีกหนึ่งคน ซึ่งก็เชื่อกันว่าชายคนนี้ก็คือคนที่ถูกชายอีกสองคนแบกขึ้นมานั่นเอง ทางตำรวจก็ได้แปลกใจเพราะรถบัสคันนี้ไม่น่าจะมีเชื้อเพลิงมากพอที่จะวิ่งออกมาได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ภายในถังน้ำมันนั้นเต็มไปด้วยเลือด